มาแล้วครับขบวนรถด่วนที่83นะครับ ผ่านห้วยมุดมาแล้วครับ ได้ยินเสียงหวีดแล้วนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ เห็นแล้วครับ
ขบวนรถเข้าสู่สถานีนาสารเป็นขบวนรถด่วนคู่ที่83กรุงเทพไปทางสถานีตรังครับ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ เห็นไฟแล้วครับ ไฟสว่างมากแล้วครับ ตอนนี้ มากับ
ขบวนรถด่วนที่83ครับ
Qsy ครับผม นี่ไงเห็นยังคุณเห็นยัง
ก็คือหัวจากอุลตร้าแมนนะครับหัวจากใหม่
หัวจากใหม่ใช่ โอ้เขาเห็นกันตั้งนานแล้ว
เฮ้ยวิดีโอ
เราเพิ่งมาเห่อเขา ไฟสว่างจ้านะครับ จอดทันไหมเนี่ย
5205ครับ
ขบวนรถจอดที่ในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนคู่ที่83กรุงเทพไปทางสถานีตรัง มีโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วบรรดาสิ่งของสำหรับของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็น
สวยงามสวยงาม
สวยงามครับ
ที่เรียบร้อยเลยครับ ก่อนที่ลงจากขบวนรถโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยเลยครับ
สวยอ่ะ
ที่นี่สถานีนาสารครับ
ตอนนี้นะ โอ้ ท่อใหญ่มากนะข้างบน นะเกิดจากไอความร้อนนะครับ5205คันใหญ่กว่ารถโดยสารมากๆนะคันนี้
ดูครับอุลตร้าแมนสูงกว่ารถโดยสารมากเลยนะครับ แทบจะไม่ติด
สวยอะสวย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 ชอบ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 
แทบรถโดยสารคือเตี้ยไป คือแบบสั้นไปเลยนะครับ ออกแล้วนะครับ
โอ้ยจาม เสียงเครื่องเงียบๆนะครับ ไม่ดัง เรามารอหวีดกัน หวีดดังแน่คุณหวีดดังแน่ คล้ายๆ GA นะครับหวีด
ขบวนรถด่วนวันที่83เมื่อออกจากสถานีนาสารนัดส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านซ่องเป็นสายต่อไปตามดักครับ สถานีนาสารในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย
โอ้ ออกตัวอย่างเร็ว
ขอขอบพระคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟในยานพาหนะในการเดินทาง และเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟควรจะรับใช้ท่านอีกครับผมครับ
สวย สวยนะคุณนะ
ขาแค่ไม่ติดเลย
QSY 5205ครับ
ต้องขอได้ที่หนึ่งนะครับ
สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับ ก็สวัสดีครับ